สภามหาลัยได้อนุมัติรายการครุภัณฑ์ที่สำคัญอันหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยแล้วก็คณะแพทยศาสตร์ก็คือเครื่องเร่งอนุภาคพลังงานสูง
ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับโปรแกรมนะครับในการคำนวณวางแผนการรักษาที่เป็นโปรแกรมรุ่นใหม่ล่าสุด
เป็นการยกระดับมาตรฐานการรักษาผู้ป่วยกลุ่มมะเร็งนะคะในระดับภูมิภาค เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ เราเทียบเท่ากับโรงพยาบาลชั้นนำระดับโลกเลยค่ะ
การใช้รังสีรักษาหรือการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆ เข้ามาใช้ที่ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับ เพื่อให้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับ มีบทบาทนะครับในการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยให้เป็นจุดเด่นทางระดับชาติและก็นานาชาตินะครับ
วันนี้ในการประชุมสภามหาลัยก็สภามหาลัยได้อนุมัติเรียกว่ารายการครุภัณฑ์ที่สำคัญอันหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยแล้วก็คณะแพทยศาสตร์ก็คือเครื่องเร่งอนุภาคพลังงานสูงซึ่งเรียกสั้นๆหรือง่ายๆว่าเครื่องฉายแสงเครื่องที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งเป็นหลักเพราะงั้นเนี่ยคนที่จะได้ประโยชน์ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ผ่านมาเนี่ยโรงพยาบาลศรีนครินทร์จะมีเครื่องนี้ประมาณ3เครื่องนะครับแต่ตอนนี้เสียไป1เครื่องการจัดซื้อตรงนี้เนี่ยเป็นการจัดซื้อที่เข้ามาทดแทนเครื่องที่เสียไปแล้วซึ่งมูลค่าก็ประมาณสัก260 ล้านได้รับสนับสนุนจากงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมา130 ล้านมหาลัยแล้วก็คณะแพทย์เนี่ยมา130 ล้านเราได้จัดซื้อเครื่องนี้มาแล้วเนี่ยก็จะช่วยในการที่จะให้บริการผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งคนไข้ที่ยากจนแล้วก็จะเป็นคนไข้ที่ต้องใช้สิทธิ์หรือว่าเบิกการรักษาจากกลุ่มบัตรทองกลุ่มสปสช.อะไรต่างๆนี้นะโดยเฉพาะคนไข้มะเร็งที่อยู่ในภาคอีสานที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลๆแต่เป็นผลดีเรื่องการช่วยเรียกว่าช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยให้ยาวขึ้นและอันที่2คือว่าความเจ็บปวดจากมะเร็งก็จะลดน้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นผลได้ที่เกิดจากการอนุมัติของสภาในวันนี้ครับ
ทางหน่วยรังสีรักษาและมะเร็งวิทยาของเราครับมีห้องฉายรังสีทั้งหมด 4 ห้อง ห้องฉายรังสีห้องที่3เนี่ยเราใช้งานมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 แล้วมันก็เก่ามากแล้วก็ชำรุดใช้งานไม่ได้มาประมาณ 3 ปีแล้ว การจัดซื้อครั้งนี้ก็เป็นการทดแทนห้องฉายรังสีห้องที่ 3 ทำให้เราสามารถรักษาผู้ป่วยได้มากขึ้น เครื่องนี้มีคุณสมบัติเด่นๆก็คือว่ามันมีระบบการตรวจสอบภาพของผู้ป่วยที่ฉายรังสี ที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Image Guide Radiotherapy เครื่องนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ทั้งระหว่างที่เราจัดท่าทางคนไข้ ระหว่างที่ฉายรังสีด้วยรังสีเอ็กซเรย์แล้วก็ตัวกล้องอินฟราเรดนะครับเหมือนเราจับตาดูคนไข้ตลอดเวลาว่าคนไข้มีการขยับตัวหรือเปล่าในช่วงที่เราฉายรังสี การฉายของเราก็จะแม่นยำมากขึ้น ตัวเครื่องเนี่ยจะมีชุดจำกัดลำรังสี ที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Multi-Leaf Collimator ที่ขนาดเล็กมาก คือขนาดประมาณ 2.5 มิลลิเมตรในเครื่องทั่วๆไปเนี่ยจะมีขนาดประมาณ 5-10 มิลลิเมตรการที่มีขนาดเล็กจะช่วยให้เราสามารถฉายรอยโรคขนาดเล็กๆได้ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับโปรแกรมนะครับในการคำนวณวางแผนการรักษาที่เป็นโปรแกรมรุ่นใหม่ล่าสุด ที่จะช่วยทำให้ทางแพทย์ และก็ นักรังสีการแพทย์และนักฟิสิกส์การแพทย์สามารถคำนวณวางแผนได้อย่างแม่นยำมากขึ้น การทำศัลยกรรมด้วยรังสีเนี่ยเป็นเทคนิคการรักษาที่จริงๆแล้วโรงพยาบาลศรีนครินทร์ของเราเนี่ยทำมานานกว่า 20 ปีแล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราทำในเวรศีรษะและลำคอ เครื่องนี้มาเนี่ยที่เราจะทำมากขึ้นคือทำในเวรลำตัว การทำศัลยกรรมรังสีบริเวณลำตัวเนี่ยมีประโยชน์ในคนไข้หลาย ๆ กลุ่ม แล้วการทำศัลยกรรมด้วยรังสีเนี่ยก็จะช่วยลดระยะเวลาในการรักษาให้คนไข้ได้ ยกตัวอย่างเช่นในมะเร็งต่อมลูกหมาก ในต่อมลูกหมากเนี่ยถ้าเราฉายรังสีด้วยวิธีทั่ว ๆ ไปนะครับเราอาจจะจำเป็นต้องฉาย 35-40 ครั้ง หมายความว่าคนไข้เนี่ยต้องมาโรงพยาบาลทุกวันเป็นเวลาประมาณ 2 เดือน พอเราทำเป็นศัลยกรรมด้วยรังสีปุ๊บการฉายรังสีเนี่ยอาจจะลดลงเหลือแค่ประมาณ 5 ครั้งแปลว่าคนไข้เนี่ยไม่ต้องมาโรงพยาบาลบ่อย ลดค่าใช้จ่ายลงคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นด้วย
ปัจจุบันเนี่ยต่อปีเรารักษาได้ประมาณ 1,300 ราย ถ้าเราได้เครื่องใหม่มานะคะ เราก็สามารถเพิ่มศักยภาพในการให้การรักษาผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้นจำนวน 300 รายต่อปี ซึ่งทำให้คิวในการรอการรักษาเนี่ยสั้นลงจากปัจจุบันเนี่ยคนไข้ต้องรอคอยคิวในการรักษาประมาณ 4 เดือน ก็จะเหลือ 2 เดือนค่ะ หลังจากอนุมัติงบแล้วก็ใช้เวลาในการติดตั้ง 1 ปี เพราะนั้นก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้คนไข้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เข้าถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ เป็นการยกระดับมาตรฐานการรักษาผู้ป่วยกลุ่มมะเร็งนะคะในระดับภูมิภาค เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ เราเทียบเท่ากับโรงพยาบาลชั้นนำระดับโลกเลยค่ะ
โดยเรามีจุดมุ่งหมายนะครับ เราจะเพิ่มความเป็นเลิศในการรักษาโรคมะเร็งนะครับ ทั้งในด้านการวินิจฉัยโรคมะเร็งนะครับ และการรักษาผู้ป่วยมะเร็งนะครับ ในทุกๆมิตินะครับ ทั้งทางด้านของการให้ยานะครับ การผ่าตัด การใช้รังสีรักษา หรือการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆ เข้ามาใช้ที่ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับ เพื่อให้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับ มีบทบาทนะครับในการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยให้เป็นจุดเด่นทางระดับชาติและก็นานาชาตินะครับ เราจะขยายบริการนะครับให้ครอบคลุมไปถึงกลุ่มที่เป็นเรื่องของกลุ่มอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับให้เข้ามาใช้บริการที่เรานะครับ อันนี้เป็นแผนการที่เราจะขยายบริการผู้ป่วยกลุ่มนี้ในอนาคตครับ